สวัสดีครับ สวัสดีครับเอามืดมืดมืดจักหน่อยบ่พี่น้อง
มืดมืดมืด
มืดบ่มืดอยู่บ่ลูก
มืด ได้บ่
เอามาคันแตะมันน่ะแจ้งอยู่เดะ อ่ะพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศการเตรียมตัวล้างถ้วยสิเก็บของค่ะพี่น้องเพื่อสิเตรียมตัว เดินทางนะคะต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะก็สิบ่ได้ยาวเด้อพี่น้องว่าแม่กบก็สิเฮ็ดเวียกไปนำ นะคะไลฟ์สดบ่ได้พี่น้องโอ๊ยจั่งแม่นอยากไลฟ์สดเว้านำพี่น้องได้เด้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ความจำโทรศัพท์ก็น้อย เอาหมูน้อยไปทางใดอุ้งลุงอุ้งลุงมาให้นี่ แม่ส่งค่ะออกมาช่วยกันเตรียมของแล้วค่ะพี่น้อง เจ้านึ่งข้าวนึ่งข้าวโลดเฒ่าเดี๋ยวตุข้อยสิล้างถ้วยเจ้านึ่งข้าวไว้ให้ลูกให้เต้าโลด ไปล้างถ้วยนะคะแม่ส่งสิออกมานึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าลูกๆนะคะ ให้นึ่งข้าวกับเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ว่าหมู่แม่กบสิรับหน้าที่ล้างถ้วยล้างจานใส่เขียง ใส่หยังก็เตรียมตัว เพื่อสิเดินทางเนาะเฒ่ามื้อนี้เราเดินทางจักโมงเฒ่า แม่ส่ง9โมง10โมงนี่เนาะเราเดินทางมื้อนี้เนาะเฒ่าเนาะ จ้ะนี่ค่ะกับลูกชายอันแม่กบไปร้อยขาตั้งกล้องอันน้องฟิล์มมาพี่น้องแม่กบบ่มีเอามันคือทั้งมืดทั้งแจ้งเนาะบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะหึ เออทั้งมืดทั้งแจ้งเออสิมือแม่กบวับๆแวบๆเลยเด้อพี่น้องแม่กบเฮ็ดบ่ทันได้เป็นเห็นบ่ลูก
มืดอยู่
มืดอยู่บ่เออเอามืดก็ไปตามมืดแม่กบหาแต่หม้องช่องทางบ่ทันได้เป็นแม่ลูกหล่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่กบ เอาบักหล่า
แล้วเราต้อง
เฮ็ดไปนำ
เรียนมุมไหม
นี่แหละครับพี่น้องของก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องคะ นี่
สมมุติยืนอยู่ทางอันนี้
ทางไหนลูก
นี่ลองย่างอันหมุน
หมุนไปไสลูก
อ้อมมันก็
หมุนไปไส
อ้อมอ้อม
อันนี้เป็นการทดสอบกล้องนำเด้อพี่น้อง ว่าเฮ็ดอันหามุมกล้องนำว่ามันจั่งใดมันจั่งสิแจ้งแหม ค่ะ คือบัดยามนั้นแหละมันจั่งสิแจ้งเองลูกคือจั่งใด แม่ว่า จั่งใด เป็นจั่งใดทางนี้เออทางนี้ไคแหน่ลูกนี่
ทางนี้คืออยู่
เออทางนี้ไคแหน่เอากระปิ๊บมาตั้งให้แม่ เร็วๆแม่ปวดท้องแม่ไปเข้าห้องน้ำ นี่ มันเป็นตาเดี่ยงบ่ล่ะลูกเอาเบิ่งมันเห็นบ่โฟกัสเห็นบ่ลูก เห็นบ่
เห็นอยู่
นี่พี่น้อง เออไคแหน่กว่าเก่าอ่ะพี่น้องแม่กบสิเฮ็ดเวียกไปนำเด้อก็สิบ่ได้เว้านะครับพี่น้องชมบรรยากาศแบบนี้เลย นี่คือบรรยากาศทำงานตอนเช้า
คือแจ้งแต่ประเทศนี้
นะคะ เออคือแจ้งติลูกเห็นฮอดรูขุมขน
ได้อยู่
ห้องไถนาแม่กบเห็นชัดนี่อยู่หน้าผากนี่ลูก นะคะก็สิประมาณนี้แหละค่ะลูกชายกับแม่กบแม่บุญส่ง จักจึกก็สิทยอยทยอยตื่นออกมาช่วยกันค่ะ จั่งซี้ล่ะผู้ใดตื่นก่อนก็มาก่อนแต่ว่าแม่กบอั่น เฒ่ากว่าหมู่แล้วพี่น้อง เฒ่ากว่าหมู่ก็เลยตื่นแต่เช้า เฒ่ากว่าหมู่ตื่นแต่เช้าลุกมาแต่เช้ามาเผาขี้ขยะขี้ฝอย ให้ลูกชายมาช่วยรดน้ำรดผักแม่ส่งก็ตื่นมาเฮ็ด กับข้าวกับน้ำนึ่งข้าวครับพี่น้องมันสิว่า หน้าที่ประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ละคนบ่ได้นิ่งบ่ได้โสกัน แต่ว่าก็มีดราม่าเดะพี่น้องว่าเอ๊ะบ่แม่นแม่กบน้องไตตัน สิได้อั่น มีค่าจ้างค่าราคาอยู่บ่ บ่มีพี่น้องบ่มีหมู่แม่กบสมัครใจเฮ็ดเด้อ บ่มีแน่นอนพี่น้องผู้ใดติดตามช่องอีพ่อช่องพ่อ วิทูรพ่อผู้ใหญ่บ้านก็สิเห็นว่าหมู่แม่กบเฮ็ดตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ได้อยู่ชายคาของเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องก็สิเห็นว่าพวกแม่กบเฮ็ดแบบใด นะคะ บ่มีมาตรค่าราคาค่าจ้างครับพวกแม่กบคือ เอาใจแลกใจไปเลยนะคะให้ใจไปเบิดนะคะบ่ว่าจะเป็นแม่ส่งน้องไตตันพวกศักดิ์ชัยมื้อนี้คือพวกเอ็ดดี้นี่ค่ะเราสิเฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอดนะคะพี่น้องแต่ก็ บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องเนาะความคิดคนเรามันห้ามความคิดกันบ่ได้นะคะพี่น้องต้องสัมผัสแล้วก็เบิ่ง ก็พิจารณาเอานะคะพี่น้องค่ะ อะเดี๋ยวแม่กบช่วยลูกเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อก็สิบ่ได้นั่นปานใดนะคะเดี๋ยวเพิ่งสิเข้าห้องน้ำพี่น้องอะ อันบักหลาอันนี้แยกของแม่เด้อลูกนี่กันอันนี้ไหว้ปู่เรา
แยกอยู่
อ้าว ยังน้อยอยู่
เอาดึงไปเลย
นึกว่ามันได้หลายแล้ว
ผมแค่อาบน้ำที่เฒ่าก็ตื่นขึ้น
ข้อยเฮ็ดเวียกเรือนหลังนั้นเราก็แล้ว
คนที่อาบ
เฮ็ดเวียกแล้วข้อยก็อาบน้ำ
อดสาเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องซ้ำ กล้องแม่กบเลาอั่น ไลฟ์สดได้
เบิ่งอันให้นำเด้อลูกเบิ่งว่ามันสิความจำแม่เต็มบ่เด้อ
มันขึ้นแจ้งเตือนอยู่แม่นบ่
แม่น
บ่ได้ถ่ายสดติหนิ
อันนี้เป็นวิดีโอเพราะว่าตอนนี้ก็คือรอชั่วโมงอยู่
อ๋อวิดีโอ
ถ้ามีอัน ผู้เบิ่ง ซอยหลายก็ชั่วโมงถึงไวจั่งซี้ ก็สิไลฟ์สดได้
อุ๊ยตาย ล้างให้หน่อย เอาน้ำมาก่อน
ดึงไว้
อุ๊ยโทษ อยู่ข้างนอก ใส่ยางจั่งใด สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ป้องปายช่องแม่กบนะคะ
แม่ส่งมีช่องไป
ยังค่ะ ขนส่งก็สิออกมาช้าแหน่ เพราะว่าเฮ็ดเวียกเรือนหลังนั้นพอแต่แล้วนะคะพี่น้อง
อาจสิเป็นภาพบรรยากาศเก่าๆเด้อพี่น้อง อดสาเบิ่งไปก่อน แม่กบเลาปวดท้องครับ เลาก็เลยไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเลาก็ออกมาพี่น้อง ข้างในมีเข่งว่างบ่
นี่สิใส่น่ะบ่
แม่น
มันมีอยู่
เห็นบ่เห็น
เอาอัน
ดึงก็ได้
มีอีกบ่บ่ อัน บ่แม่นฝอยเดะ อันนุ่มๆแหม
ฝอยนิ่มเด้อเออมันต้องใช้ฝอยนิ่ม
ต้องหุงข้าวให้เพิ่นอยู่ เอ้า คือจั่ง
จักนาทีแล้วลูกเบิ่งให้แม่บ่จักนาทีแล้ว
ทันได้เบิ่งอยู่มือเปื้อนก็เลยบ่ทันอยากออกไปไส
จักนาทีแล้ว โอ้ย นานได้ไลฟ์สดได้แท้เฮ็ดเวียกไปนำเว้ากับพี่น้องไปนำคือสิม่วนแท้เนาะ พี่น้องนี่ล่ะคือบรรยากาศเก่าเก่าอยู่พี่น้องแม่กบไปเข้าห้องน้ำซะมา
รอลุ้นว่า
บรรยากาศคือเก่าอยู่
สิไลฟ์สดได้ยามใด
มันบ่ได้แหมลูกอั่นพระเอกฟุตให้แม่แล้วมื้อวานก่อนนี่ว่าอั่นแม่กดเจ้ากดไอ้นี่ไปไว้เดี๋ยวมันก็ไลฟ์ได้ว่าซั้นกดแล้วก็ ขึ้นคือเก่าอยู่พี่น้องว่าอิหยังจักอย่างนี่ล่ะบ่ทันได้ได้เดี๋ยวสิให้ลูกเบิ่งอีก น่าสิเป็นชั่วโมง คนชมบ่ครบรึจั่งใดนี่ล่ะลูก แต่บักหลาล้างหน่อยเด้อแม่สิอันนั้นใส่ให้ลูก แม่สิซาวให้ดอก ไปหาแนวห่อก่อน คันมีแนวห่อ
เทิงเก้าอี้เลยก็ได้
เอามันหลายอันอยู่
เต็มไอ้เข่งนึง ยังมายกขึ้นไปไว้
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่อันนั้น แต่พี่น้อง บรรยากาศ คันแม่กบไลฟ์สดได้ก็สิไคนะครับพี่น้อง หลายจักนาทีแล้วลูก มันขึ้น บ่แม่นขึ้นเตือนความจำแม่แล้ว ขึ้นตัวหนังสืออิหยังขึ้นน่ะลูก
อ่านบ่ออก มันไกลโพด สายตาสั้น ใส่แว่น
ลงก่อนครับ ลง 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 ลง
เอาถาดออกก็ได้ เอาถาดออกมาเลย ไปแยกใส่ต่างหากเลย
พี่น้อง เป็นบรรยากาศเก่าๆ เดิมๆ นะครับพี่น้องเด้อ อดสาเบิ่งก่อนว่ายามมื้อเช้าแม่กบกับลูกชายก็ประมาณนี้แหละค่ะ เฮ็ดเวียกนะคะ แม่กบไปกวาดพื้น กวาดเก็บขยะเผาแล้วก็จะมาช่วยลูก เฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ กิจวัตรประจำวันก็ว่าได้นะคะ อันนี้แม่นี่แม่สิวางไว้จั่งใดก็ลูก
เอาหม้อใหญ่
ไปลูก หม้อก็ได้ล้างอยู่ลูก
นั่นล่ะ สิเอามาล้าง ล้างแล้วก็เอาไอ้ถาดลงใส่หม้อ
อุ้ย แมงมุม มีเขาบ่ลูกนี่ เขาเดียวบ่
บ่
บ่เดี๋ยวไปเทถิ่มดู เพราะว่าคู่นี้เขาก็สิได้เอาเก็บไปใส่น้ำ ไปใส่น้ำ เรียบร้อย ที่เก็บข้อมูลเต็มเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเลยพี่น้อง ตัดเองเลยพี่น้องค่ะ ค่ะ เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ตัดแล้ว เอาคลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ย มาใจหายโทรศัพท์เถอะเนาะ